สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเอฟซีทางฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้องพบกับสองอ่อนคือเก่าพี่น้องมื่อนี้มาคุดจีน่ายกับทีมงานไดร้ายทางล่างนะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องคู่จีน่ายแม่ยังไงนี่พี่น้องเจฮันเดออ่ันกำลังอ่เนาะหาฮู้เห็นอยู่มันสอนเลยผลบอาจีน่ายนะพี่น้องเด็ดเด็ดเด็ดฮู้มันเนาะ แต่วางน่ยและมันมีสองหูมันบ่เคยคูดนะพี่น้อง่เคยพดกันเลยดขนาดแล้วหูหนานแต่ค่อยๆไปได้เพราะมันเห่เลิกจะต,ต,ตื่นๆหนึ่งน,นี่แต่โตงามๆพี่น้องี๋้วแช่ๆคักแล้วกว่าเลย เจงอย้วน่อเลยได้เทอืจ้ะอะดูเส้นนี่ถึงแล้วแต่พี่นอโสมต้นโตนม่งีหน่อยได้เด็กๆกดเด็กๆได้ไๆเดียวออแม่บอกว่าให้ใส่ถุงมืออพอใส่อันนี้ก้ตนโตนะพี่น้อหันกลด้วยอันนี้มนงยนอยเตกดตรงๆนะพี่น้อโห่หนทีมงาน่น เป็นปลาหย่าค่านะพี่น้องเนาะมันกระสีพุดธเาะพือปลอใส่สมมือมากอันตรายแล้วพี่น้องบ่ได้มันออหย่าค่าบอกว่าให้ใส่ก็นีน่มากเนาะมันเป็นปลาหย่าฆ่าไม่ทิ้ทงเลยพี่น้นอ,นนอ,องเออกระโขละขหางแม่กระใสกระขดหลักางว่าอันไหนนี้ที่เป็นเนี้ยเนี่ย จะ่าคั่วใยหมดจ๊ะได้โตแหละ่พี่น้องอันนี้ก็คัหบมดเป็นคัาวโ่แม่ี่บ่แม่อาหารมันอ่ะเป็นคั่วที่นี่เแม่ย กูจีน่าเสียอ่ะไ่างบุบค่วัมหน่งักี่วันแม่ยังมีแ่านหม่นเนี่ยบุบบ้านบวบอ้าปุบคือเป็นหักคือจิน่าให้พี่น่ใช่ อเขับไปในต้นไม้่ะองหย่นเ่มเยมนบนี่กน้าเ่นี้เขาเก่งตัวไีหน่อยนึงตัวผู่นะมงดูแมนในกก่แมนบแมนก็เป็น้ยหน่อยมองบแมนก็เป็นยหมด พิน่านางลงอันตรายแห้งเนะานาะ่งลงอันต้าไ้งดนนาแน่นี่อันตรายนะา่นะพ่นะเออตัวหาข้าทางกับแห่งเติบอยู่ <c oughs> เออเอาอีกแล้วเลือดเทปๆอีกแล้ว

อ่านทิ้งคว้าดอมเชียงโต๊ะโทรศัพท์ปินอู้พี่เ้องเกิดอุบัติเหตุเนาะหันกล่องปินช้างยิงเลอะมารด้จ่ะงอห็น้งห่วยเจ้ะ <laughs> chiên này, <laughs> là này ừ. mưa, ôi, mè rồi bật không. <laughs> Ui, này thương vầy nữa, sì. ừ. Dạ, cả thế tầm tự tự chữ nưng hả Mè, cái cố ăn hẳn à, nó. Thì nó, cuối này. Cuối tháng, tháng này. Cái cái Này, cái chọn อ่าเมนคือเป็นหูเลยนะเมนหมดหมดหมดทั้งน่ะหมดหอดหมีทั้อน่หมดก1หมดกหมด โกวปได้เหหมดเหรียเลยกูคงโดนหัดอยากให้แทงงันงนะเธอ,เอไม่ไหวะเอเลนเอานดีนดาบมันแหละตีมันนะอันดีพี่เนาะอันพี่เนาะ พดแต yup. ่เดี nee, ๋ยวจะรับกดมั้นใ่ไหมจรับมันเดยซับเงินนี่อหน้ากันแล้วค่ะไห้ดูอันนี้นะหมะบุ๋มเชิญดั้งพูดในปลาเขาหกหกนึง เนี่เลี้ยงซัตะแม่นะแต่มันก็อยู่เลยนี่ีาแปมันอยูเลยโน่นนเป็นห้างได้แล้วได้ไหมได้ไไ้มให้่อให้น่อยให้อง

อขึ้นมาด้วยมั้งเมื่อกี้เห็นไตว่ะเคลียขึ้นมาดีดีด้วยแม่ดอกไม่ว่าก่อนมันกับกุ๊ดวาไม่เคยจากมันสิน่งกุ๊ดจะหายไปแต่

บั็อกบล็อกอะไรอะไรมันมีกินแล้วด้วยไล่มันมามี่ล็อกจมยูกับอะไร หลอกพี่น้องเอ้ยหลอกหลอไปทางขุดนั่นเองฮะหลอกหลอกค่อนก็เป็นเนาะนี่กระรังขวดอยู่เป็นกระรังขวดแต่แต่ในมึงขวดอะอืมหลอกหลอกไปทางแป๋วมั่นเออเอาแม่เพิ่นหลอกไปทางแป๋วคนได้โอเคหลอกเลยเพื่อเป็นลักษณะนี่ ฮ่าฮู้ชิหนายหาหูชิหนายทำใครปิตนาพี่เาะูอยู่พี่อินวิจิไปบุญเห็นเออโเมนกฮ้นงามเห็นหูมันเหรอเจอด่านแรกแล้ว ขี้โค้งอ่ะฮะบูมาที่นี Sunday> ่อืมอ UM> ันนี้หอแล้วเนี่ยกลายเป็น

อะไรอ่ะอุนตะผูอ่ตะผูแต่กะกนงามๆมากน,นะแ่บไปลยไม่เอ,อาใ้ของน้อเพิ่นขุดแล้วน้งองทรงคาดดาก่อนนะ แม่วีณาตาเบิ่งเด้อหูมันสิไปทางใด๋เด้อพี่น้องมันทุกอ่อนคน <laughs> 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 เดี๋ยวสอนซองโตตัวหนึ่งซับชักโซงซับผ่ซับตัวแม่ซับตัวแม่นี่ยเด็กตัวผู้เพิ่นขืนแป้วเด้แฉแฉไปกับขาดแล้วเจอสอนแบบนี้พูดที่หน้านี่แต่ตัวซับเด่นนะ พุดไปขึ้นพุทมากไปขึ้นแปลพุ่มมิจิสอนเห็นเซลูนนี่พี่น้องตกไปนีนนปนน่หน่อยก็พักสักครู่กินข้าวคะนะน่ะ ขาก็น่ต้องับตัวเด็กหมกันกะซ้ากันแล้วอันเด็กักนี่นม่ะอแ่สรุแลสนอลดียวลโอ้ถ้าเบิ้งหองเิเอยเ่าอะไรนะนักซึกเลยหองเินะไม่ใช่ปากันไม่ใช่เลื่องเฮียม่ดูว่าอยู่อันบึ้งที่เวเียงมาไปแต่ไล่กลัว เอแม่เขาาอาบงดเขาาลงกันไต่หน่ยตัวบวยปดตินบยปิเดียวนดีอืมเดียวเนี่อกากานะกสีไว้แะพกอะกันมดูบซีเดือดกันโย่หย่างยางว่ากันย่างตอนนั้นแล้วกันจะกลมกลับมาแล้วมันบู้ออกกันเอ ตอนทะเลรายๆดีเจิ้แข้งข้าเมื่อยพี่น้องเยปเวนยองนาแล้วมาสิมาได้ายมาด้แถวนี้เนาะมาด่ายมาด่ายแถวีหนิแถว้กลเนาะตอนนี้ก็มาฮอ่เพื่อนเรียบร้อยเนาะบ้านมึงกินอะไรพี่น้องงานเลยเอ้ยมันนักขี่ดิ้นเพื่อกับว่ามีเงินหน่อยได้ร้อยอ้อนอ้อนนีหนาถหาห้ามันไปแล้วก็พี่น้องหูได้เสืออันนี้ได้พี่น้องเออนี่เลยวันไม่หน่อยธรรมดาได้เจ้ นี่จะลุบอ่ะแต่ร้ายเติบดิ่บ่านโได้ดอกฝันมันรกันงอายหาซิปซิปหาซิปหา ร้องจังมาหา,ตคคาแ,แ,แ,แต่คุจิน่ามัเป็นหน้าตาในี้างก็อ่านนำแบบหน้าสดเลยนะพี่น้องแบบบ่มีเอยียงอันนี้เลยนะนะห้างก็อ่านำบบนำเด็กน้องสหรับคลิปนี้อ,อกก่านฝากฟวันที่ถ้ามาก,ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจเอาเลยเด้อพี่น้องมาบอกกันมากินหน้าเด้อบ๊ายบาย